สวัสดีครับทุกคนวันนี้มารีวิวกับตัวนี้ครับกับกล้วยฉาบนะครับปอทรัพย์เจริญบ้านตาพะเยานะครับ ตัวนี้ก็มาจากจังหวัดยะลานะครับเป็นของอำเภอธานโตนะครับก็เดี๋ยวลองชิมนะครับว่าของอำเภอธานโตนะครับจังหวัดยะลาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่มีตาโอท็อปด้วยนะครับน่ามาชิมกันดีกว่านะครับว่าเฮ้ยมันแตกต่างจากของทั่วไปยังไงนะแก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 ะนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่จ้าตรงนี้เขียนด้วยนะครับว่ารสเค็มนี่ชิ้นก็ประมาณขนาดนี้นะ อย่างแรกครับ เรื่องของชิ้นเนี่ย ชิ้นจะใหญ่กว่าช่วยกราบทั่วไปนะ พูดตรงนะครับ ทำแบบกลางอย่างแรก กล้วยของที่นี่เฮ้ย กล้วยฉาบที่นี่ใหญ่กว่ากล้วยฉาบทั่วไปจ้า อย่างที่สองนะครับ ไม่มีกลิ่นหืนจ้าแสดงว่าเขาทำใหม่ๆนะครับและอย่างที่สามนะครับ ให้ความกรอบกว่าเจ้าอื่นเล็กน้อยอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นกล้วยชิ้นใหญ่นะครับเวลาตัดเนี่ยแล้วก็ถาบลงไปเนี่ยมันก็เลยได้ชิ้นใหญ่กว่าดังนั้นเนี่ยเนื้อเนี่ย มันก็มีความ แน่นมากกว่าเจ้าทั่วไปนะครับ แต่ถ้าพูดตรงๆก็คือว่าถ้าเกิดคุณเคยกินเจ้ากล้วยฉาบยี่ห้อดังนะ แล้วตอนนี้ก็ไม่ต่างจากยี่ห้อดังต่างก็คือว่าในปริมาณขนาดที่มันมี ใหญ่กว่าแค่นั้นนะครับแต่ว่าถือว่าเฮ้ย ทำได้ดีนะเพราะว่าสู้ยี่ห้อดังได้แล้วก็ไม่มีเรื่องกลิ่นหืนครับโอเคครับเป็นจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ